เอาใหม่แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันดีฤกษ์งามยามดีนะคะ เป็นวันศาสตร์จีนนะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ สิงหาคมนะคะสำหรับวันนี้ท่านใดนะคะ แน่นอนเลยว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนหยุดอยู่บ้านพักผ่อนเนาะ อ่ะถ้าใครนะคะไม่ได้ไปไหนอยากจะมามาแวะชมรถสวยๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์เรียนเชิญได้นะคะ เพราะว่าเต็นท์สินชัยของเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ที่เบลไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะคะ จะตั้งอยู่บนถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะอ่ะและอีกสองสาขานะคะของเบลก็จะอยู่ที่สาขาขอนแก่นและสาขา ระยองนะคะ ท่านใดสนใจสะดวกไปทางไหนนะคะ แวะเข้ามาชมได้เลยนะคะ วันนี้เบลมีรถมาใหม่ทั้งหมดด้วยกันสามคันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันอ่ะเดี๋ยวก่อนชมนะคะ ขออนุญาตฝากเบอร์ติดต่อกลับไว้นิดนึงสายด่วนนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 แปด และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ นะคะ หรือจะเป็น IDLine S I S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ ลูกค้าค่ะอ่าแอดเข้ามาได้เลย ท่านไหนอยากสอบถาม อยากได้รูปรถ อยากได้รายละเอียดค่างวด เงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะคะ ทักเราเข้ามานะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินและฝ่ายขายนะคะ Vios นะคะ ตัว หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ลูกค้าค่ะ หนึ่งจุดห้า อี สวยมาก คันนี้ราคาโดนใจจริงๆนะคะ ราคาอยู่ที่ สองเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ลูกค้ารอๆแบบนี้เลยนะคะ ตัว E หนึ่งจุดห้า นะคะ ภายในระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ แต่ว่าภายนอกอย่างที่ท่านเห็นนะคะ ตีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็ก เดี๋ยวเบลดูให้นะ แม็กคันนี้เป็นแม็กขอบเจ็ดนะคะ ลูกค้าสีทอง ซอทองหรือน้ำตาลไหมน้ำตาลไหมเนาะเหมาะกับตัวรถมากสีตัดกันมากนะคะ ลูกค้า อ่าส่วนภายเบาะข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะเดิมๆที่มาจากโตโยต้าเลย จะเป็นผ้า ประมาณคล้ายๆผ้ากำมะหยี่ผ้าสักหลาดเนาะ อย่างนี้นะคะ โอเค และฝั่งคน นี่มาพร้อมแอร์แบ็คคู่นะคะ ลูกค้า แอร์แบ็คคู่ นะคอนโซลเขาจะบุหนังเนาะ อ่า เครื่องเสียงแอร์กระจกเป็นระบบไฟฟ้าหมดนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า ที่ สินชัยเตอร์ตอนนี้นะคะ ก่อนลูกค้ารับรถทางเต็นท์เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะ ลูกค้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะสำหรับใครที่รับรถ ภายในเดือนตุลาคมนะคะ โปรโมชั่นของเราเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีเนาะ อ่า คันนี้แบบไปแล้วใช่ไหมราคาสองเก้าเก้านะคะ ลูกค้าสองเก้าเก้าผ่อนได้ยาวสุดแปดสิบสี่งวดค่างวดนะคะแปดสิบสี่งวดฟรีดาวจะเริ่มต้นอยู่เดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทแต่ถ้าท่านแจ้งว่าเออเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดมันนานไปขอสักหกปีอ่ะหกปีก็ยังเบาอยู่ก็จะเฉลี่ยอยู่เดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ อ่ามีมาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนี่มีสปอยเลอร์ด้วยนะคะตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะสองจุด สวยเนาะอ่าใครที่อยากหารถผ่อนเบาๆสบายๆอยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะจำเป็นว่าจะต้องมีรถไว้ใช้ขับไปทำงานแต่ด้วยยุคด้วยสมัยนะตอนนี้นะคะ อาจจะด้วยโรคอะไรทั้งหลายแหล่นะคะเรียก รถสาธารณะนะคะมาที่เต็นท์รถสินชัยได้นะคะเพราะว่า รถบางคันใช้ งวดมาแล้วนะคะ ถูกกว่าที่ลูกค้า นั่งรถโดยสารหรือแท็กซี่อีกนะคะยังไงก็ลองเข้ามาปรึกษามาคุยกับเราได้เนาะ อ่ะไปขั้นต่อไปเลยนะคะตัวนี้โลโก้ เริ่มต้นด้วยตัว H นะคะตัวนี้เป็นอะไรไปไม่ได้เหมือนกันนอกจาก Honda นะคะลูกค้าค่ะตัวนี้เป็น Honda City นะคะปี สองพันแปด นะคะลูกค้า พวกนี้นะคะจะอยู่ในกลุ่มรถที่ไม่ใช่รถอีโคคาร์จะเป็นรถเครื่อง พันห้าร้อย นะคะลูกค้า รถเครื่อง พันห้าร้อย สมรรถนะหลายๆอย่างนะคะก็จะสูงกว่ารถอีโคคาร์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda City ปี สองพันแปด นะคะเกียร์ออโต้นะคะ สี่สูบราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น City คันนี้นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ซีซี นะคะมาพร้อมกับเครื่อง ไอ วี Tech นะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ครบนะคะสีเทาๆแบบนี้สวยมากนะคะลูกค้า ข้างในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทา ประมาณนี้คอนโซลหน้าอ่า built-in เครื่องเสียงมาให้ครบนะคะตัวนี้นะ ใครสนใจนะคะสามารถเข้ามาชมได้เลยนะคะมาทดลองขับได้นะคะเต็นท์สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะตั้งอยู่บนถนนกัลปพฤกษ์บางแค แต่จะเดินทาง นะคะแต่อยู่ละแวกเคียงกับเรานะคะสามารถโทรแจ้งเบลได้นะคะบอกว่า สนใจและสนใจจริงๆอยากให้นำรถเข้าไปให้ดูนะคะถ้าถูกใจพร้อมจัดเอกสารหรือพร้อมจองอย่างเงี้ย เบลยินดีพานำรถไปให้ดูนะคะลูกค้าขานะแต่เบื้องต้นเดี๋ยวจะว่าเบลไปมัดมือชกนะคะคือ เบลจะให้ลูกค้าดูวิดีโอดูอะไรให้ชัวร์ก่อนว่าโอเคชอบและสนใจจริงๆนะคะ เอ่อถ้าเอารถไปให้ดูก็คือลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะลูกค้าคะนะยกเว้นแต่ว่าเอารถไปให้ดูแล้วมันเกิดอะไรอุบัติเหตุทั้งหลายแหละนะคะลูกค้าจะไม่จองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันก่อนนะคะลูกค้าคะนะ โอเค ไปรอ คัน สีเจ็บสีจี๊ดแน่นะคะลูกค้าไม่ต้องเสียเงินไปไปทำสีใหม่นะคะสำหรับคันนี้ ห้าสิบนะคะตัวนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ คันนี้เขาจะไม่ใช่ตัวสูงนะคะลูกค้าอาจจะเป็นทรงของตัวเตี้ยแต่ Mazda บี ที ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ เออรถของเขาจะแบบ จะไม่ได้เตี้ยมากจะอยู่ในระดับที่ยกสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่นะคะราคาโดนใจจริงๆและปีรถนะคะตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะคะลูกค้าราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะ ของ ค่างวดจะเดือนละประมาณ หก ปีจะเริ่มต้นที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะตัวนี้นะคะสามารถเปิดแคปได้นะคะขึ้นลงสะดวกแน่นอนนะคะเหมาะกับการใช้งานมากแต่ที่สำคัญผ่อนถูกมากรถปีหนึ่งสี่ผ่อน หกพัน ค่ะ นะตัวนี้เลขไมล์อยู่ฝั่งเบลอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะลูกค้า สวยมากตัวนี้นะคะ เกียร์หกเกียร์เนาะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมทิศทางลมแอร์นะคะ built-in ตัวเครื่องเสียงขึ้นมาแล้วนะคะอันนี้เครื่องเสียง built-in จากโรงงานนะคะลูกค้าใครสนใจนะคะสามารถเข้ามา หาเบลได้นะคะเดี๋ยวพาชมนะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะแนะนำกันไปทั้งหมดสามคันและเต็นท์รถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไม่ได้มีแค่สามคันนี้นะคะรถด้านหลังก็คือเป็นรถของเราทั้งหมดนะคะท่านใดสนใจคันไหนนะคะทักเข้ามาใน ไลน์ ในแชทใน Facebook Inbox หรือจะเป็นการโทรมาสอบถามได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้า อย่าลืมว่าเอออ่ะแล้วเบลแจ้งนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะแคมเปญของธนาคารหลาย ๆ ที่นะคะ มีออกมาค่อนข้างจะเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเสนอการผ่อนเอ่อ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน หรือจะเป็นเอ่อ รับรถไปนะคะ ใช้ฟรี เก้าสิบ วัน เก้าสิบ วันเลยนะคะ ลูกค้า เก้าสิบ วันนี่คือ สาม เดือนเลยนะอ่าเอาไปตั้งตัวได้เลยไปทำมาหากินก่อนนะคะ เก็บเงินและค่อยผ่อนนะคะ อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่เงื่อนไขของแต่ละที่นะคะ ก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ใครชอบแบงค์ไหนธนาคารไหน ธนาคารนี้ดอกเบี้ยถูกธนาคารนี้โปรโมชั่นดี ธนาคารนี้แถมเก่งนะคะ โอเค ก็ทักแชทเข้ามานะคะ หรือโทรมาสอบถามกันได้นะคะ หรือจะเป็นการโทรมาปรึกษาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะ มีใครอยากสอบถามอะไรไหมคะ มีแฟนเพจทักอะไรเข้ามาไหมเอ่ย ยังนะอาจจะเช้าไปหรือเปล่าสำหรับวันหยุดพักผ่อนนะคะ ตอนนี้อาจจะต้อง อาจจะว่ากันอยู่นะคะ อยู่ประมาณ สิบโมงกว่าๆเท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวก่อนไปขอฝากเบอร์โทรติดต่อไว้นิดนึง ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ และเบอร์เบล ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ นะคะ ส่วน ไอ ดี Line S I S I N C H A I หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็คือ ไอ ดี Line ของ Office นั่นเองนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน